ยังคงรักหวานชื่นนะครับ แล้วก็ดูมีแววนะว่าจะหวานขึ้นทุกวันสำหรับคู่รักของคุณเป้
อืมอืม
อารักษ์แล้วก็มิเรียมนางแบบสาวสวยเนี่ยนะฮะที่ก็เปิดตัวคบหาดูใจกันไปเมื่อไม่นานมานี้ และนี่ก็เป็นงานแรกเลยของฝ่ายชายที่ออกมาเจอสื่อมวลชน งานนี้ครับไม่พลาดที่จะโดนถามถึงความรักครั้งนี้ว่าเป็นอย่างไร คุณเป้เองนะฮะตอบแบบนี้ครับบอกว่าความรักตอนนี้ก็หวานชื่นดี แล้วก็ไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่ แต่ว่ายืนยันนะครับว่าไม่ใช่คนคลั่งรัก
อืม
ส่วนเรื่องของการปรับตัวนั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นอะไรนะฮะมันก็ไม่ต้องปรับอะไรกันมากมายหรอก ส่วนที่หลายคนแซวเรื่องความสูงของฝ่ายหญิงนั้นเนี่ยเฮ้ยแต่เขาสูงจริงนะคุณ คือคุณเป้ก็เกือบ180ผู้หญิงก็สูงมาก
ครับ เออเออ
เจ้าตัวบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหานะฮะแค่เปลี่ยนจากการจับมือเป็น
เออ
กอดไหล่ก็แค่นั้นแต่สำหรับเป้นะฮะที่สำคัญทิ้งท้ายไว้ว่าไม่อยากให้พูดว่าเป็นคนคลั่งรักเพราะว่าเขินมาก
เออ อืม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ